สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ในคอนคอม Channel ค่ะ
อ๋อ วันนี้จะมารีวิวอะไรกัน
รีวิวของเล่น
อันนี้คือ
ตุ๊กตาแม่
ตุ๊กตาแม่เหล็กนะ อ่ะ มาดูของคอมิกกล่องสี
ของไม่สีแดง
ชมพูใช่ไหม
ของคอนเทนต์สีอะไร
สีม่วงค่ะ
สีม่ว ง
ไหนแกะดูซิมีอะไรบ้าง
หนูแกะได้ นี่ไง
นั่นออกมาแล้วหนึ่ง
นี่แนนแกะข้างบน
มาไม่ได้แกะค่ะ
ต้องแกะข้างบน
ไหนของคอมิกมีอะไรบ้าง
มีชุดให้แต่ง
อุ้ยเป็นตุ๊กตาแม่เหล็กจริงด้วย นี่คืออะไร
มีชุดให้แต่งด้วย
มีชุดให้แต่ง ต้องค่อยๆบริออกมา
ไหนของคอนเทนต์
อ๋อ ต้องค่อยๆเอาออกเลย
อ๋อ ของคอมิกมีเปียด้านข้าง
เดี๋ยวใส่ให้ดู
อุ้ย
เอา
อุ้ย ได้จริงด้วย ติดไหม ติดไหม ไหนแม่ดูซิติดไหม
ติด
ไหนคอนเทนต์เข้าไปนั่งใกล้ๆคอมิกสิ อ๋อ มีคนละสองชุด
ไม่ค่ะ แกะได้
อยู่ไหม อยู่ไหม ของคอมิกอยู่ไหม
อยู่สามแกะให้มันหมด
สามเลยเหรอ ของคอมิกทำไมมีแค่สองอะ
นี่
อ๋อ สามจริงๆอะ มีสามเลย
มีหลายชุด
ไหนดูหน่อย
อ๋อมีสามชุดเลย
นี่แน่
หนึ่งสองสาม ไหนคอนเทนต์ลองเอาออกมา
อุ้ย
ไม่หนูจะล่ออันนี้มาใส่
อ๋อ ชุดเขาเหรอ
นี่ไงนี่ไงแค่นี้
ชุดกลางอะเหรอ ชุดกลาง เออ ชุดกลาง
ชุดนี้ เราออกมาเลย
เอานางเงือกดีกว่า
อ๋อ เป็นแม่เหล็ก
แม่
หนักอยู่นะ
จึ๊บมันจะค่อยๆเนี้ยใช้เวลามา
มันคือแขนเหรอ
แต่มันก็คล้ายๆ
อ๋อ นี่ไง นี่ไงแขนมันมีอยู่แล้ว
แข่งเขาอยู่ในชุดแล้ว
นี่
อันนี้มัน
ใช่ไหม
ชึบ
คืออะไรอ่ะ
อันนั้นไม่อันนั้นไม่ใช่
มันน่าจะติดมาเฉย
ไหนหมวกอะหมวกอยู่นี่ไงคอมิก
หนูจะแกะ
ๆจะแต่งตามตัวต้นแบบ
ได้แล้วชุดนางเงือก แม่มาติดเอง
ใช่ มันเป็นแม่เหล็ก
นี่ขยับเขาอีก ชึบ นี่ไงไปชุดนางเงือก
ไหนหันรู้น่ะ อ๋อน่ารักอ่ะ
เฮ้ยคอนเทนต์มีรองเท้าด้วย
ดูค่ะเด้อ
อืม
เอา
แล้วมาแกะลูกยกมือ
เอาลองลองลอง
นี่
น่ารักอ่ะ
เลยค่ะ ประตูมันแข็งค่ะ ตอนนี้ได้เลยค่ะ นั่งได้เลย จ้าได้จ้า
ใครมาเนี่ย นี่
ไหนได้ชุดไหนแล้ว ใส่หมวกแล้ว
เฮ้ยไม่ลองใส่
สวัสดีค่ะ
มาพี่แนนแกะให้
ไหน แต่ขอบคุณค่ะ ไหนของเขามีกะ ว้าว ใส่เป็นมงกุฎแทนหมวกเหรอ อืม
มีบัตรประชาชนไหมคะลูก
ได้
แค่ติดกระดาษ
ก็หนูติดคนกี่คน
เออ ฮะ
หนูติดกี่คน
สามค่ะแค่สามทำได้เลยค่ะ
จะให้พี่ทำเลย
ทำได้เลยค่ะ
งั้นทำก่อนก็ได้จะได้ขึ้นไป
จ้า
แล้ววันนี้ทำไมวันนี้มากับแม่อะฮะ
วันนี้มาด้วย
แม่เสร็จแล้ว
เอาแล้ว จะรู้ไหมเนี่ย แต่ละคนมันจะสลับชุดกันไหมอะลูก
เออ
มันไม่เหมือน
ต้องแยกกันนะแยกฝั่งกันนะ
ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยวรวมกันเลยนะ
อุ๊ย น่ารักไหนน้องชื่ออะไร
ถ่ายวิดีโออ่ะไม่ได้
น้องชื่ออะไรถ่ายวิดีโอค่ะ
ไม่รู้
อุ๊ยเหมือนเด้เลย
เด็ก แม่
อย่างนี้ดีกว่าแบบเป็นกระดาษเนาะ
แม่
ว่าอันนี้ติดได้
ได้
ไม่หลุด
เลย
แม่
เลย ไหนคอมิกทำนี้ดิดูดิ
หนูจะตั้งชื่อน้องว่า โมนิมไหม
<laughs> มูนี่เป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
โมนิมเพื่อนอีกแล้ว
อืม
ที่ห้องครูปานั่น
ใช่ไหม เป็นเพื่อนมิกแต่เป็นเด็กผู้ชายใช่ไหม
นี่ของคอมิกเนี่ยไม่รู้ของวันที่ห้า
เอาเราใส่ถุงไว้เราใส่กล่องไว้นะเดี๋ยวจะได้ไม่สลับกัน
เขาจะไปโรงเรียน
รองเท้า วิเอาไปติดตู้เย็นได้
เออใช่อันนี้ติดตู้เย็นได้ลูกมันเป็นแม่เหล็ก
ใช่ตู้เย็นก็เป็นแม่เหล็ก
ใช่แล้ว
ใช่ใช่
นี่ของมิกมาอีกอันหนึ่ง
โอ้มีเก็บหมดแล้วแบ่งครึ่งไว้เนี่ยเดี๋ยวแม่เอานี้
เขาจะไปโรงเรียน
แม่เอาอันนี้แบ่งครึ่งไว้ห้ามล้ำเส้นกันจะได้ไม่งง <laughs> จะได้ไม่งงไง
อุ้ยของคอมิกมีครึ่งชุดด้วยมี
ฮะมีชุดครึ่งตัวแล้วก็ใส่เป็นกระโปรงเหรอ
นี่ด้วย นี่
มีแมวด้วย
มีผีเสื้อ
เดี๋ยวก่อน
ชุดสวย
มีชุด
แมวด้วย
อ่ะลองชุดแมว
เดี๋ยวก่อน
ลองแบบชุดแมว
อุ้ยชุดแมว
ว้าวน่ารัก
อุ้ยหันให้หน่อยหันให้หน่อยน่ารัก อุ้ย ชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
หนูจะตั้งชื่อว่า My Melody
ไม่มี
ไม่เมโลดี้
เจ็บแล้วหัวคอมิก
แม่
ฮะ
อุ้ยคอมิกมันคืออะไรอ่ะเนี่ย
ของคอนเทนต์อะมีขาโผล่ด้วย
คอมิกอันนี้คืออะไรอ่ะ
น่ารักดีอ่ะติดตู้เย็นได้ไปติดบนตู้เย็นแล้วก็แต่งตัวเขาได้
โบระวังปนกัน
ใช่ ของหนูอันนี้
อุ้ยนี่ไง
กระเป๋าเหรอ
ใช่นะใช่ป่ะหรือเสื้อครึ่งตัวหรือเปล่า
อ๋อ นี่ ก็เหมือนอันนี้คืออย่างนี้ไง
นี่รองเท้า
อ๋อใช่แล้วก็ใส่หางนางเงือก
อันนั้นเสื้อ
แล้วก็ใส่หางนางเงือก
อันนั้นมันเสื้อกล้าม
ไม่ใช่อันเมื่อกี้เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยเป็นของนางเงือกเนี่ย
โอเค
เนี่ยเป็นของนางเงือก
ได้อะไรกันคะสาว
เป็นตุ๊กตาแม่เหล็กค่ะ
ตุ๊กตาแม่เหล็กค่ะใช่มันเป็นชุดลูก
น่ารักน่ารัก
ใช่ไหม
กระเป๋า
อุ๊ยมีกระเป๋านักเรียนด้วยเหรอ เหมือนกระเป๋านักเรียนเลยใช่เปล่า
ใช่
มีชุดนักเรียนด้วยเหรอ
อือฮะ
โอ้ชุดเยอะเลย
นี่ไงชุดนักเรียนใช่ไหมเนี่ยคุณมิก
ใช่นะ
ชุดนักเรียน
ชุดนักเรียนแล้วก็มีรองเท้าโอ้ยเขาทำตัวการ์ตูนน่ารักดีอะเนี่ย
อันนี้คือจะไปเที่ยว
ของคอนเทนต์มี เปียสองแกะ
จึ๊บ
เนี่ยถ้าเป็นชุดนางเงือกเดี๋ยวแม่ดู
เขาไม่แต่งตัวหน่อย
จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ใส่อันนี้ แล้วก็หาง
มีรองเท้าสองกับอันนี้มันมีรองเท้า
ปึ๊บ ต้องไม่ให้เห็นหางดิ นี่ไงไอ้ต้องไม่ให้เห็นขา
เท้าโผล่
แล้วก็โชว์พุง
ไม่นี่อันนี้คือคู่กับอัน
ฮะ
นี
นี้
เอาเขามีหางนางเงือกเขาจะต้องไม่มีเท้าสิเขามีหางแล้ว
่ ไหนรองเท้าอ่ะเออรองเท้ามีนี่ต้องใส่
ใช่ปะ จ้า
แม่
ฮะ อุ๊ยอันนี้ชุดอะไรอ่ะเหมือนชุดอาลาดินเลย เจ้าหญิงจัสมินหรือเปล่า ไหนอันนี้ชุดอะไร ใส่ชุดนี้
อุ้ยเท้าโผล่พอดีเลย
อุ้ยชุดราตรี
ชุดนัก
ต้องใส่รองเท้าด้วยสิรองเท้าสีชมพูนี้นี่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  ใช่หรือเปล่า
น่ารักกว่าตุ๊กตาแม่เหล็กอีก
อะตุ๊กตากระดาษ
ตุ๊กตากระดาษ
<laughs> อันนี้ตุ๊กตาแม่เหล็ก เก็บคนละกล่องนะจะได้ไม่งงโอเคปะ
จะวางเป็นถุงให้ผมอีก
น้องกระตุย ไหนน้องกระตุยโดดไปไหนน้องกระตุย
ก็แค่ใส่รองเท้าก่อน
น้องกระตุย
รองเท้า
เอาแค่นี้มันต้องใส่
น้องกระโดดไวมากเลยอ้าวงั้นเดี๋ยวคอนเทนต์กับมิกลาเพื่อนๆไปก่อนนะ bye bye เดี๋ยวไปเล่นตัวการ์ตูนกันก่อนนะคะ bye bye อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คอนคอม Channel ด้วยนะคะ bye bye
ใช่